ต้องตั้งคำถามกับผู้กองอย่างนี้เนาะ
ครับ
ผู้กองธรรมนัสตอนนี้แกพยายามไปแอบอยู่หลัง หลังที่ปรึกษาของสมเด็จฮุนเซนแล้วแหละนะครับ คือตอนแรกสุดเนี่ยโอ้เก่งกล้าสามารถนะครับออกมาข่มขู่ว่าเดี๋ยวจะฟ้องที่นั่นที่นี่ซึ่งทุกคนก็รู้ว่าการทำแบบนี้มันเป็นการเพิ่มภาระให้กับคนให้กับผมให้กับฝ่ายค้านที่ออกมาเปิดโปงในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์
โอเคโอเค โอเค
ค่ะ
นะครับ
โอเค
แล้วผู้กองไม่รับผิดชอบอะไรเลยวันนี้อยู่ๆก็บอกว่าอ่ะไม่ฟ้องแล้วไปยืนอยู่หลัง
โอเค
ที่ปรึกษาสมเด็จฮุนเซนแล้ว
โอเค
แล้วก็ให้ ทีมงานของตัวเองไปดำเนินการนะครับ
ครับครับ
ต่อไปซึ่งจริงๆเนี่ยผมต้องชื่นชมนะ
ครับ ครับ
พี่พี่มาแกผมได้ข้อมูลนะครับจากคุณธนดลเนี่ยเยอะมากๆนะครับแล้วมีอยู่รายการหนึ่งคุณธนดลคุณธนดลเขาก็ไปชมผมว่าผมเนี่ยมีเครดิตมีต้นทุนทางสังคมที่มากกว่าผู้กองธรรมนัส
ครับ
นี่คนระดับรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังถูก
เดี๋ยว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 
คนในทีม
พาดพิง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ด้อยค่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณโรมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณโรมทีละประเด็นก่อนก็คือประเดี๋ยวมันจะพันกันหลายประเด็นเอางี้งี้ยอมรับว่าข้อมูล
นะ อ่าได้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 
ส่วนหนึ่งก็มาจากบทความของทอมไลท์ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องแต่ผม
แต่
โอ
ไปตรวจสอบ
ไปตรวจสอบ
เคแ
ต่อ
เพิ่ม
ต่เอาไปตรวจสอบเพิ่มโอเค
อ่า
อืม
เข้าใจแล้วเข้าใจ
เช่นเช่นผมยกตัวอย่างนะผมยกตัวอย่างนะอย่าง
ค่ะ
อ่า
เช่นในเรื่อง บี ไอ ซี เนี่ยที่ไปเชื่อมคือถ้าไปอ่านบทความของทอมไรท์เนี่ยเขาก็พูดถึงเจิ้งเหอพูดถึงอะไรอย่างนี้
อืม โอเค ครับครับ
ค่ะ
แต่ว่าสำคัญก็คือว่าเราต้องไปหาหลักฐานเช่นผมก็จะไปเจอหลักฐานว่าอ่ามันมีการคว่ำบาตรจริงนะ
ครับ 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 ครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทอมไรท์เขียนเนี่ยเขาไม่ได้นั่งเทียนเขียน
ครับ ครับ
มันเป็นข้อมูลที่เขาก็ research มาแล้วผมก็ไปตรวจสอบไปเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่มันไม่ใช่
ครับ ครับ ครับ
อ่ะ
แค่นั้นที่มาแก่
โอเคโอเคครับคุณโรม
มันมีนัก
คุณโรมเดี๋ยวเดี๋ยวตอบตอบคุณธนดล
นักหลายคนที่ส่งข้อมูลมาให้
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอบคุณธนดลนิดหนึ่ง
อ่ะมาอีกประเด็นก่อน อืมแต่ประเด็น
คุณธนดลแกบอกว่า ถ้ามีหลักฐานแล้วก็มีความชัดเจนว่าเบนสมิธไปยุ่งเกี่ยวกับสแกมเมอร์ แจ้งความเลยเดี๋ยวเขาจะช่วยอีกแรงคำถามก็คือ ตกลงมีหลักฐานพอที่จะดำเนินคดีกับเบนสมิธเรื่องสแกมเมอร์ไหม
อย่างนี้ครับที่หมาแก่สิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยนะครับ ในเรื่องของการตรวจสอบในเรื่องของการเอาข้อมูลต่างๆจริงๆวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมพยายามทำอยู่ก็คือการกระตุ้นให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยไปจัดการกับคนที่เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ทั้งหมดเลยนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆจริงๆข้อมูลภาครัฐเขาก็มีเนาะ
ครับ ครับ
ง่ายๆเลยทำไมทำไมเบนสมิธเนี่ย นะครับถึงขอสัญชาติไทยเขาบอกว่าถ้าฟังจากคำคำให้การของคุณของทีมงานของคุณธรรมนัสเนี่ย เขาบอกว่า คุณเบนสมิธเนี่ยอยู่เมืองไทยมานานแล้วนะครับมีลูกมีภรรยานะครับเป็นคนไทย แต่ว่ามาขอสัญชาติไทย ผมไม่รู้ก่อนหน้านี้เคยขอไหมนะครับแต่มาขอในยุคของรัฐบาลที่แล้ว ปรากฏว่าคุณอนุทินไม่เซ็นให้ ซึ่งน่าต้องไปตั้งต้องไปตั้งคำถามนะว่าทำไมถึงไม่เซ็นให้ไปเจออะไรทำไมถึงไม่เซ็น
อืม อืม
แล้วทำให้สุดท้ายก็ต้องโยนกลับไปที่สันติบาล
อืม อืม
เพื่อให้สันติบาลเนี่ยตรวจสอบประวัติอาชญากรรมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ที่ผมกำลังบอกทำทั้งหมดตรงนี้นะครับ
นั่นสิครับมีข้อมูลอะไรครับตกลงตกลงทำไมเขาถึงไม่เซ็นให้ล่ะฮะ
อันนี้อาจจะต้องให้คุณอนุทินตอบ
โอเคโอเคโอเค
นะครับ แต่ว่านิดเดียวพี่หมาแก่
ครับ
ทีนี้ถ้าบอกว่าอ่ะข้อมูลที่จะใช้ในการดำเนินคดีเนี่ยคือพูดกันตรงๆนะ
อืม
ผมไม่ใช่ตำรวจนะครับ
อืม อืม
ข้อมูลที่ผมมีเนี่ยนะครับมันมันก็คือข้อมูลที่มันมีข้อบ่งชี้หลายๆอย่างและมันมีความน่าเชื่อถือ
อืม โอเค โอเค
นะครับแล้วข้อมูลเหล่านี้เนี่ยแค่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยอย่างปปงนะครับไปตรวจสอบเส้นทางการเงินเนี่ย
ครับ ครับ
การที่จะดำเนินการเอาผิดต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มันไม่ใช่เรื่องที่สามารถดำเนินการได้ยากเลย
โอเค
แคทริยาบีเวอร์ซึ่งเป็นภรรยาของเบนสมิธนะครับไปถือหุ้นในศรีตรังโกลฟส์ตอนเขาเข้า ไอ พี โอ เท่าไหร่
ครับ
นะครับแหล่งรายได้ที่มาของเงินเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
นะครับไปถือหุ้นใน
ครับ
เจ ที วี ไอ จี ที วี นะครับไปถือหุ้นในบางจาก
ครับ
นะครับ
ครับ
รู้ไหมฮะเฉพาะหุ้นของบางจากเนี่ย ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับ มันอยู่ที่ประมาณสักสิบหกถึงสิบเจ็ดล้านดอลลาร์สหรัฐคูณสามสิบกว่าๆเข้าไปอะฮะ
มันก็หลายตังค์มันก็หลายตังค์เดี๋ยวคุณคุณโรมถามนิดหนึ่งไอ้ข้อมูล
มันคือ หลายตังค์ ครับครับ
ของคุณโรมเนี่ยมันมันเป็นข้อบ่งชี้และและทำให้คิดไปได้ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่มันยังไม่เพียงพอที่จะใช้ดำเนินคดีใช่ไหมฮะ
ครับ ผมคิดว่าการดำเนินคืออย่างนี้ก่อนพี่หมาแก่เวลาเราบอกว่าการดำเนินคดีเนี่ย คือหมายความว่าผมทำสำนวนให้ตำรวจแล้วให้ตำรวจไปฟ้องใช่ไหมหรือการดำเนินคดีหมายความว่า ข้อมูลชุดนี้จะนำไปสู่การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
ไป
ครับ
ตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ครับ
นะครับไปตรวจสอบรวบรวมข้อมูลต่างๆคือถ้าผมต้องทำถึงขนาดสำนวนว่าโอเคคุณไปสั่งคุณเอาไปทั้งหมดนี้แล้วคุณไปดำเนินการเลยเนี่ยแค่ตรวจสอบดูนิดๆหน่อยๆว่าถูกต้องความถูกต้องเอกสารเนี่ย
ครับ อืม อืม อืม
ให้ผมเป็นตำรวจดีกว่าฮะตั้งผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โอเค โอเคเข้าใจอันนี้คุณโรมอีกเรื่องหนึ่งอีกอีกเรื่องหนึ่งท่านดลเขาบอกว่าเบนจามินเบอร์เจอร์ที่ถูกกลตประเทศไทยดำเนินคดีเรื่องหลอกลงทุนกับเบนสมิธมันคนละคนกันตกลงคุณคุณโรมยังยืนยันว่าคนเดียวกันเหรอฮะ
เหมือนชี้เป้าอืม
คือเอาตรงๆนะพี่หมาแก่
อืม อืม
ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันบ่งชี้ไปในแบบนั้น
เป็นข้อมูลบ่งชี้
ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าจะมีการฟ้องร้องในประเด็นนี้ไม่
อืม
อืม
ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมสู้ประเด็นนี้แน่นอน
อืม
นะครับไม่ต้องห่วงเลยแล้ว
อืม อืม
คุณคือผมไม่รู้เนาะว่าทีมงานของคุณธรรมนัสเนี่ยที่บอกว่าตรวจสอบแล้วตรวจสอบอย่างดีอะไรที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยังมีมีเรื่องจีนเทาเนาะที่
อืม อืม
มีคนให้ข้อมูลกับผมเยอะแยะเลยว่าคุณธรรมนัสเนี่ย รู้นะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องจีนเทาเยอะแยะเลยเดี๋ยวผมต้องคงต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนคุณโลมเอาตรงนี้ก่อน
ทำงานกับคุณธรรมนัสแต่กลับมาที่เรื่องนี้นะกลับมาเรื่องนี้นะ
เอาเอาตรงนี้ก่อนก็ตกลงว่าเป็นคนเดียวกันเหรอฮะยังยืนยันเหรอฮะ
ก็คือต้อง มีมีข้อมูลบ่งชี้แบบนั้นนะครับ
เป็นข้อมูลบ่งชี้
เป็นข้อมูลบ่งชี้อ่าโอเค
อืม
ครับ
ค่ะ
ได้ได้ได้
รับทราบ
โอเคก็ตามสมควรคุณโลมและทีนี้ถูกฟ้องวางแนวการต่อสู้คดีอย่างไรครับเนี่ยเป็นห่วงแทน
ขอดูคำฟ้องก่อนครับ
อ๋อ ขอดูคำฟ้องก่อนอืม
ยังไม่ได้ดูคำฟ้องเลย
อ๋อยังไม่เห็น
ยัง
ใช่
คำฟ้องเลยเหรอฮะ
ไม่เห็น
ใช่แต่ว่ามันมีจุดสังเกตนิดนึงนะครับพี่หมา
เออเออ
ว่า
แก่
เออเออ
คือถ้าเกิดว่าดูจาก การให้สัมภาษณ์เนาะของทีมงานคุณธรรมนัสเนี่ย
อืม
ค่ะ
เขาบอกว่า
อืม
คุณเบนสมิธเนี่ยนะครับ จะไม่ได้เบิกจะไม่ได้เบิกความตัวเองเนี่ยนะครับไม่ไม่ได้มาที่ศาลในวันไต่สวนมูลฟ้องนะครับ
ครับ
แล้วจะให้คุณธนดลพูดง่ายๆก็คือตอนไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยไต่สวนจากคุณธนดลอย่างเดียว
ครับอืม
คือคือผมเข้าใจว่าทางกฎหมายมันทำได้
อืม
แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยนะครับซึ่งก็ถูกฟ้องร้องหมิ่นประมาทอยู่บ่อยๆเนี่ยปกติเนี่ยนะครับไอ้ผู้ฟ้องเนี่ย
ครับ
นะครับก็พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเอาตัวเองไปเป็นพยานนะนะครับแล้วก็
โอเคครับ
แล้วก็อ่ะก็ไต่กันใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ประเด็นก็คือว่า
ครับ
เออรอบนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่คุณเป็นแม้กระทั่งคุณเบนสมิธเนี่ยที่ปรึกษาของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยไม่มานะครับจะไม่มาศาลก็น่าคิดว่าทำมีสาเหตุอะไร
ครับ ครับ อืม โอเค
ทำไมถึงไม่มา
อ่ะเป็นข้อสังเกตแล้วก็
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปตามต่อ
หยิบฉวยไปพลิกเป็นข้อต่อสู้แล้วกันอืมอืม
ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ย มันยิ่งตอกย้ำนะครับถึงเรื่องที่ผมพยายามพูดมาโดยตลอดว่ามันเป็นการฟ้องปิดปากเพราะแม้แต่คุณจะเสียค่ารถเดินทางมาเนี่ยเพื่อให้ทางทนายความของผมเนี่ย
อืม ครับ โอเค ครับ ครับครับครับ
ในการซักถามเนี่ยคุณยังไม่กล้าเลย
โอเค
ค่ะ
อ่ะคุณโรมคุณโรมเมื่อวานเนี่ย ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เขาตั้งโต๊ะแถลงเขาบอกว่าเขาเช็คแล้วไม่มีชื่อเบนสมิธอยู่ในฐานข้อมูลสแกมเมอร์
ครับ
ไอ้ตรงนี้มองอย่างไรครับ
ครับ คือจริงๆเนี่ยนะครับตอนที่ตำรวจไซเบอร์มาชี้แจง พวกเราในกรรมาธิการความมั่นคงนะฮะ
ครับ
ผมได้มีการถามเรื่องนี้ถามเองเลยนะฮะว่า
ครับ
ในหมายแดงเนี่ยได้พบหมายแดงไหม
ครับ
นะครับ คำตอบที่ผมได้เนี่ยก็สอดคล้องกันก็คือไม่มีนะครับโอเคไม่มีเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่โอเคมันอาจจะไม่เคยมีการแจ้งหรือมีการดำเนินการมาก่อน
อืม อืม
นะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไม่ดำเนินการอะไร ถูกไหมฮะ
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นแก๊งสแกมเมอร์อื่นๆเนี่ยก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้มีฐานข้อมูลของในตำรวจ
ครับ ครับ
จนกระทั่งมีการอภิปรายจนกระทั่งมีการสอบถามจนกระทั่งเราเอาเบาะแสต่างๆเข้ามาร้อยเรียงเนี่ย
ครับ
มันถึงเจอดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ในกรณีของที่ปรึกษาสมเด็จฮุนเซนก็ลักษณะเดียวกัน
ครับ
นะครับ
โอเคเอาตามสมควรในเบื้องต้นไปดูคำฟ้องให้ชัดเจนแล้วเดี๋ยวคุยกันอีกรอบหนึ่งคุณโรม
อ่ะ
ด้วยความยินดีครับด้วยความ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ยินดี
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
คุณรังสิมันต์ โรมนะคะ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนค่ะ
ก็ ก็ก็ก็เปิดให้ทั้งระบายและทั้งได้ชี้แจงไปในตัว
ทั้ง ได้แจ้งประเด็นของคุณธนดลด้วยนะคะ หลายประเด็นที่ตั้งมา พัก
ก็ สรุปแล้วนะข้อมูล ที่พาดพิงคุณเบนสมิธเนี่ยเป็นข้อมูลที่มีข้อบ่งชี้
อ่า
แต่ก็แต่ก็รับว่าถ้าจะนำไปเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีก
ยังไม่พ็อ
คงจะต้องทำอะไรเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ